วันนี้มาเดินเล่นกับคุณยายที่บ้าน มาเล่นบ้านคุณยายนะคะ ลม แต่ว่ายามมื้อเช้าหนาวหนาวเนาะ
อืม
มื้อนี้ถ้าอยู่เรือนก็หนาวอยู่เดะ เพราะว่าซั้นเราถอดเสื้อมันหนาวแหม ซั้นนุ่งเสื้อก็ร้อน คันนุ่งถอดนุ่งเสื้อผืนนี้มันร้อนแหม
กูบ่ถอดได้กูหนาว
ถอดเสื้อบ่ได้ก็หนาวบัดนั้น มันลมแหมยายดวง ป่ากล้วยมันลมมาหมดมื้อหมดวัน
มันลมมันหนาว
ลมหนาว ไปหา อั่น
อันเพิ่นมาเขามาเบิ่งออกมาบ้านน่ะเอาเห็นเอาเมียอยู่บ้านหนองฮูพู้นอีไก่ผัวมันก็แข็งแรงแหน่แล้ว
แข็งแรงอิหยังก็ว่า
บักไซว่ายู้มีรถนั่งก็ยู้ไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ปากนั่นสิบ่ได้ดอกปากลอใส่บักไซว่า
อื้อ
เป็นไปแม่สิตายแล้วอันนี้ก็ได้เวรกรรมแม่ก็สิได้เบิ่งช่วยกับพ่ออยู่หั้นอยู่นี่ก็พ้อง
เดี๋ยวนี้แดดออกมาแหน่แล้ว หมดมื้อหมดวันครึ้ม อากาศครึ้มครึ้ม
พ้องว่าเอางัวพ้องว่าหาหญ้า
เออ อากาศครึ้ม นี่มันเริ่ม เริ่มแดดออกแล้ว
พอเฮ็ดเวียกมันก็เฮ็ดบ่เซาดอกมันหั้นเฮ็ดช้าบักหลอดปอดป่อง
<laughs> โอ๊ย ผู้ใดก็ความเจ็บความไข้
อันว่าเอาเฟียงว่าซั้นบ้านเพิ่นอัดก็บ่อัดจักเที่ยแก่อยู่หมดมื้อหมดคืนหมดวันก็ได้เอาขึ้นไปไว้สองร้านสามร้านจั่งสิกินพี่ก็ขายอยู่คนซื้อซุมื้อเอาไว้หลายปานใดบ้านเพิ่นอัดแล้วแล้วก็บ่อัดยากเฮ็ดเวียกหมดคืนหมดมื้อก็ได้คือมันว่านั่นล่ะหมายไปไสบุ
โอ้ย มันเมาเหล้า
ได้เงินมาแต่ไสมากิน
เขาไปไต่ขี้ไส้เดือนมาขายนั่นเด้ ซุมื้อเอาโลด
ติ
ได้มามื้อใดก็กินเมามื้อนั้น บ่เว้านำดอกหมู่กินเหล้า
ใช่ว่าปุ่นพ่อใหญ่มาเบิ่งมาหยังอยู่เมียอ้าวคือเมียแต่เช้า อืม แต่พ่อใหญ่
มาเอาบักมี่ซื่อๆดอก
เอามีเลาก็ดีอยู่ดอกหวา
อากาศดีเรือนแม่ยายดวงเลามีเทิงรถไถเทิงรถอัดเฟียงเทิงโรงสี เลายากยากเด้ลูกสาวผู้เดียวเพิ่น อือฮึเบิ่งขากันนะ
เพิ่นขอเฮ็ดจั่งซั้นบ่ตัดก็บ่ตัดเอาเอง
เจ้าว่าสิเฮ็ดอัน ไปออกไปถ่ายอิหยัง ลง YouTube ลงอันนี้มันบ่มีแนวไปถ่ายแหมแต่ละมื้อถ่ายคลิปก็ได้ เจ้าของก็ย่างบ่ทันได้เก่งก็เลยบ่มีแนวสิไปถ่าย อยากกินแกงผักขี้เหล็กเนาะ อยากกินแกงผักขี้เหล็ก
อือมันบ่อึดดอกติ
บ่มีผู้ใดไปเก็บให้ อยากกินแกงดอกมันแหมยายดวง
โอ๊ย กูว่ามันบ่แซ่บแกง
ข้อยมักแหม
คนอยู่หนองฉิมนี่สิหลายอยู่ติ
สิหลายอยู่บ่มีคนไปเก็บแหม
บอกบักไหม
โอ๊ย บอกมันเมาเหล้า
เอาไม้สาวไปนี่เนาะ